สวัสดีครับ ผมเล็กสุรชัยจาก Step Smart Home นะครับ วันนี้ผมจะมา unbox สวิตช์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผม ดีลตรงมาจากทางโรงงาน ซึ่งก็มีหลาย ๆ ยี่ห้อ โอ อี เอ็ม ตัวสวิตช์ตัวนี้ไปเป็นยี่ห้อของตัวเองนะครับ ตัวสวิตช์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เป็นแบบปุ่มกดนะครับ มีตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ ปุ่ม นะครับ แล้วก็มีทั้งแบบตัวที่เป็นตัว Wi-Fi แล้วก็เป็น Zigbee ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสวิตช์ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ เข้ามาในกล่องนะครับก็จะมีตัว manual นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัวสวิตช์นะครับ ข้างในกล่องนะครับก็จะง่ายๆนะครับ ข้างในก็จะมีตัวน็อตนะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับยึดตัวสวิตช์เข้ากับตัวผนังนะครับ นี้เรามาดูตัวสวิตช์กันนะครับ สวิตช์รุ่นที่ผมเอามาแกะตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เป็น สี่ ปุ่มนะครับ ก็จะเป็นเวลาติดตั้งเนี่ยก็ติดให้ตัวไฟ แอล อี ดี เนี่ยอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ปุ่มเนี่ยก็จะกดอยู่ข้างล่าง นะครับสำหรับข้างหลังตัวปุ่ม นะครับ ก็จะมีตัวหนังสือนะครับแสดงเอาไว้นะครับ ตั้งแต่ตัว ริมสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ground นะครับ ซึ่งตัวสัญลักษณ์ตัว ground หรือว่าตัว connection ตัว ground เนี่ยจะไม่ค่อยพบเห็นนักนะครับในสวิตช์แบบที่เป็นตัว Smart Home นะครับ ปกติเนี่ยตัว ground จะไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นที่มีตัว ground มาด้วย ป้องกันไฟดูดไฟรั่วมาด้วยนะครับ อันปุ่มถัดไปก็จะเป็นตัว N นะครับ เอาไว้ connect กับสายที่เป็น neutral ตัวถัดไปเนี่ยก็จะเป็นตัว line in ที่รับไฟมาจากไฟบ้านนะครับ แล้วก็มีตัว line out หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เพื่อจะเชื่อมต่อโหลดตัวหลอดไฟนะครับ สี่ ชุดนะครับ อันนี้ก็คือตัวสวิตช์นะครับคร่าวๆนะครับโอเค ในลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูวิธีการต่อตัวไฟเข้ากับตัวสวิตช์นะครับ ก็ดูที่ปุ่มนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับ ที่ปุ่มเนี่ยก็จะเห็นนะครับ อันนี้ก็คือช่อง N นะครับที่ต่อเข้ากับ สาย neutral ที่มาจากไฟบ้าน ช่อง L นะครับก็ต่อกับสาย line ที่มาจากไฟบ้านนะครับ เสร็จแล้วก็ ช่องอันนี้นะครับคือช่อง line out ที่ หนึ่ง ก็ต่อกับโหลดที่เป็นตัวหลอดไฟนะครับ อันนี้ นะครับ แล้วก็ส่วนเส้นสีน้ำเงินนะครับ เส้นนี้ก็คือ neutral นะครับ ที่วิ่งไปเข้าตัว neutral ที่มาจากไฟบ้านนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองเชื่อมตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ เข้ากับแอป ของ Tuya นะครับ แล้วดูว่าเดี๋ยวมันเป็นยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะจ่ายไฟให้กับตัวสวิตช์แล้วนะครับ โอเค ไฟถูกจ่ายเข้ามาที่ตัวสวิตช์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในแอปของ Tuya กันนะครับ โอเค ผมเข้ามาในแอปของ Tuya แล้วนะครับ ก็โดยปกตินะครับเราก็กดปุ่มบวกข้างบนนี้นะครับ แล้วกด add device นะครับ นะครับตัวนี้เนี่ย discover ขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ก็มากดปุ่ม add กัน ใส่ password นะครับ เพื่อที่จะ add ตัว switch เข้ากับตัว Wi-Fi ที่เรา set up เอาไว้นะครับนะครับ ตอนนี้ก็ เชื่อมตัว switch นะครับเข้ากับแอปตัว Tuya เสร็จเรียบร้อยนะครับ กด done ไปเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวสวิตช์ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สี่ ปุ่มนะครับ interface สี่ ปุ่มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าเราเล่นอะไรมันได้บ้างนะครับ อันดับแรกผมขอมาเปลี่ยนชื่อมันก่อน นะครับ Switch four four gag นะครับ แล้วก็ผมตั้งให้มันเป็น push แล้วกันนะครับ โอเค นะครับ ผมก็สามารถเปลี่ยนชื่อตัวมันได้เรียบร้อยนะครับ เลือก location ได้ว่าให้มันอยู่ที่ห้องไหนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูในหน้าเมนูมันนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ถ้าผมกด นะครับ เปิดปิดสวิตช์ก็สามารถทำงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวสีตัวไฟ ตัวไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เนี่ยไฟติดอ่อนมากนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันไปรบกวนสายตาในช่วงเวลาตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้กดเปิดปิดนะครับ ก็ไฟขึ้นปกติแล้วนะครับ ทีนี้ลองมาดูเมนูข้างล่างกันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เมนูตัว <coughs> ปุ่ม on off นะครับ กดปุ่ม on ปุ๊บก็จะติดหมดเลย กด off ก็จะปิดทั้งหมดเลยนะครับ สวิตช์ตอบสนองค่อนข้างเร็วเลยนะครับ พอเรากดปุ๊บนี่แทบจะเรียกว่าติดทันทีเลย เมนูตัวถัดไปนะครับ ก็เป็นเมนูตัว schedule นะครับสำหรับการกำหนดให้ตัวสวิตช์ทำงานเปิดปิดไฟตามเป็นแบบอัตโนมัติตามที่เราตั้งเวลาเอาไว้นะครับ ใน schedule เนี่ยก็มีหลายตัวเลยนะครับ ตั้งแต่ เมนูที่เป็นตัว schedule นะครับ ก็คือกำหนดวันนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเลือกว่า perform switch ก็คือให้มันทำงานแบบไหนนะครับ สมมุติผมเลือกทุกวันเลย ให้มันเปิดปิดแบบทุกวันนะครับ แล้วก็ให้มันเปิดตอน บ่ายสามโมงนะครับ หรือว่า สิบห้านาฬิกา แล้วก็เลือกนะครับ ให้มันเป็นแบบสั่งสวิตช์ทุกตัวพร้อมกัน ให้เป็นแบบเปิดหรือปิดนะครับ หรือสั่งสวิตช์เป็นทีละตัว เลือกได้เลยว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ผมก็มาเลือกตัวที่หนึ่งให้เปิดนะครับ เลือกตัวที่สองให้ปิด เลือกตัวที่สามให้ปิด เลือกตัวที่สี่ให้ เปิดสมมุตินะครับ ผมก็เลือกแบบนี้ได้ เซฟ แล้วผมก็มาสร้าง schedule อีกอันนึงนะครับ อาจจะเป็นตอน บ่ายสามครึ่ง นะครับ ทุกวันเช่นเดียวกัน แล้วก็ให้เลือกสวิตช์ทุกตัวเลยเป็นแบบปิด จบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด save เท่านี้ผมก็ได้ schedule แล้วนะครับ สองอัน อันนึงเปิดบางตัว อีกอันนึงเนี่ยสั่งให้ปิดหมดทุกตัวเลย หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับ เราลองมาสร้าง schedule อีกสักตัวหนึ่งดูนะครับ สมมุติเลือก schedule เป็นแบบ random นะครับ ฟีเจอร์นี้เนี่ยจริงๆหลายคนเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อาจจะมองว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ แต่ว่าสำหรับผมนะครับที่ผมมีบ้านอยู่อีกหลังหนึ่งแล้วก็ที่บ้านเนี่ยจริงๆ บางทีก็ไม่ได้มีคนไปพักอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมใช้ฟีเจอร์ตัว random ตัวนี้นะครับ ให้มันเปิดไฟตั้งแต่ตอนกลางคืนหนึ่งทุ่มนะครับ ไปจนถึงเวลาห้าทุ่ม สมมติห้าทุ่มครึ่งทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ให้มันเปิดทุกตัวเลยเป็นแบบอัตโนมัติ หมายความว่ามันเนี่ยจะเลือกเปิดสวิตช์หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แต่เปิดแบบ random random คือสุ่มเลยนะครับ เพื่อที่จะหลอกว่าตอนนี้เนี่ยที่บ้านมีคนอยู่ แล้วผมก็กด save เอาไว้นะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยช่วงเวลาเวลาตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงห้าทุ่มครึ่ง ไฟสวิตช์หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมันก็จะเปิดเป็นแบบ random นะครับ สุ่มขึ้นมาเลยทำให้คนเนี่ยคิดว่าตอนนี้คือมีคนอยู่ที่บ้านนะครับ อันนี้ก็สะดวกดี เป็นฟีเจอร์ที่เอาไว้ใช้ตอนที่เราอาจจะไปเที่ยวตอนที่เราไม่ได้อยู่บ้านนะครับ ตัวถัดไปเป็นแบบ countdown นะครับ ก็คือเลือกให้ตัวสวิตช์เวลาที่เราเปิดมาแล้วเนี่ยให้มันปิดโดยอัตโนมัตินะครับ สมมุติผมเขาดาวเอาไว้หนึ่งนาทีที่ตัวสวิตช์ปุ่มที่หนึ่ง เขาดาวเอาไว้หนึ่งนาทีที่ตัวสวิตช์ปุ่มที่สอง พอผมกดกลับไปนะครับ ตัวสวิตช์นะครับมันจะ shutdown อัตโนมัติภายในภายหลังจากหนึ่งนาทีผ่านไปนะครับ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์อันหนึ่งคือตัวเขาดาวนะครับ ตัวถัดไปคือตัว delay นะครับ สมมติผมกดเลือกตัว delay switch ตัวที่สามนะครับ ก็คือหลังจากที่ผมกดปิดเรียบร้อยแล้ว หรือเปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ย อีกสี่วินาทีมันถึงจะทำงานนะครับโอเคนะครับ เห็นว่าตอนนี้มันปิดตัวที่หนึ่งให้ผมอัตโนมัติแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวที่สามหลังจากที่ผมกดไปสี่วิ มันก็จัดการปิดให้ผมโดยอัตโนมัตินะครับโอเค อันนี้ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ตัวถัดไปนะครับ สวิตช์ตัวนี้ support ตัว switch log ด้วยนะครับ ตัว switch log เนี่ยมันจะเป็นตัวที่บอกว่าเรามีการสั่งเปิดปิดสวิตช์แต่ละตัวตอนเวลาเท่าไหร่บ้างนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ดูได้ว่ามีใครเนี่ยเข้ามากดเปิดปิดสวิตช์เรายังไงบ้างนะครับ ตัว Relay Status นะครับ อันนี้เอาไว้กำหนดค่าที่ตัวสวิตช์จะเริ่มต้นทำงานหลังจากที่ไฟดับแล้วติดกลับขึ้นมาใหม่นะครับ Off ก็คือหลังจากที่ไฟสวิตช์ติดขึ้นมาใหม่เนี่ยให้ปิดเอาไว้ On ก็คือให้มันเปิดขึ้นมาเลยนะครับ หรือว่าตัวสุดท้ายก็คือ Keep at last status อันนี้ก็คือให้จำสถานะสุดท้ายเอาไว้นะครับว่าก่อนที่ไฟจะดับเนี่ยสถานะเป็นยังไง ตอนที่ไฟติดกลับมาให้จำสถานะนั้นเอาไว้นะครับ ฟีเจอร์ตัวโดยรวมนะครับ กดปุ่มตัวเครื่องหมายดินสอที่ปุ่มขวาบนนะครับ ก็มี device information นะครับ ให้เข้าไปดูสถานะตัวอุปกรณ์นะครับ ตั้ง Tap to Run แบบอัตโนมัตินะครับ มี offline notification ก็คือถ้าสวิตช์ดับไปนะครับ ให้มาส่ง alert alarm มาที่แอปของเรานะครับ มีฟีเจอร์ตัว multi control ที่ให้มันเนี่ยสามารถไปสั่งงานตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ ลิงก์เข้ากับตัวสวิตช์ตัวอื่นได้นะครับ เช่น ผมให้มันไปลิงก์กับสวิตช์ตัวนี้นะแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เลือกปุ่มอื่น เลือกได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ Share device นะครับ แชร์ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับกับคนอื่นที่อยู่ในระบบนะครับ ส่งได้เป็นแบบ message ส่งเป็นแบบอีเมลก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว create group นะครับ เพื่อที่จะทำให้สวิตช์ตัวนี้กับสวิตช์ตัวอื่นในระบบเนี่ยทำงานพร้อมๆกัน ฟีเจอร์ตัวนี้ก็ support เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ดูสถานะตัวอุปกรณ์นะครับ ว่าการเชื่อมต่อเป็นยังไงสัญญาณความแรงเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ดูเฟิร์มแวร์นะครับ ถ้ามีการอัปเกรด เราก็สามารถกดให้มันอัปเกรดได้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับคร่าวๆของตัวสวิตช์รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่เป็นแบบ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวผมโอเคเรามาแกะกล่องตัวสวิตช์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ในซีรีส์เดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้กล้อง โฟกัสนิดหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เป็น Zigbee Switch นะครับ สีขาวแล้วก็เป็นแบบสองปุ่ม นะครับ สองแก๊งนะครับ โอเค จะเห็นว่ามันบอกว่าเป็นแบบ no neutral นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้สาย neutral นะครับ เชื่อมต่อกับสายไลน์อย่างเดียวเลยได้เลยนะครับ ก็คือแทนที่สวิตช์แบบเดิมที่มันไม่มีตัวสาย neutral อยู่ในระบบเนี่ยได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในนะครับว่ามันมีอุปกรณ์อะไรอยู่บ้างนะครับ ตัวแรกก็เป็น manual นะครับ เป็นเวอร์ชันที่เป็น Zigbee นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีตัวอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวสวิตช์นะครับ ข้างในกล่องก็ง่ายๆนะครับ มีน็อตมาให้สำหรับยึดเท่านั้นเอง นะครับ เดี๋ยวสำหรับตัว manual นะครับ ผมจะถ่าย เป็นไฟล์เอาไว้ แล้วเดี๋ยวเก็บเอาไว้ให้นะครับ เผื่อถ้าใครที่ซื้อตัวสวิตช์ไปใช้อยากได้ manual หรือทำ manual หายเนี่ย จะได้มาโหลดไปดูได้นะครับ มาดูที่ตัวสวิตช์กันนะครับ หน้าตาตัวสวิตช์ก็เรียบง่ายนะครับ แล้วก็ดูหรูนะครับ เป็นสวิตช์แบบปุ่มที่เต็มแผ่นหน้าเลยนะครับ เช่นเดียวกันเวลาที่ติดตั้งเนี่ยนะครับ ก็เอาตัวที่เป็นไฟ แอล อี ดี ไว้ข้างบนปุ่มอยู่ข้างล่างนะครับ ปุ่มกดจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ เรามาดูตัวข้างหลังของตัวสวิตช์กันบ้างนะครับ อ่า นะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ มันเขียนเอาไว้เลยว่าเป็นสวิตช์แบบที่เป็นตัว Zigbee นะครับ แล้วก็มีช่องใส่ลายนะครับ แล้วก็ใส่ลายหนึ่งใส่ลายสองนะครับ มีง่ายๆอยู่แค่นี้เท่านั้นเอง นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อตัวสวิตช์แล้วเดี๋ยวเราลองดูวิธีการ โอเคสำหรับวิธีการเชื่อมต่อนะครับ ตัวสวิตช์นะครับ ก็นะครับผมหันขออนุญาตหันองศาก่อน โอเค สำหรับตัวสวิตช์นะครับ ก็จะมีช่องที่เป็นช่อง L นะครับ อันนี้ก็ต่อกับสายลายไฟที่มาจากไฟบ้านนะครับ แล้วก็ช่อง แอล หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือต่อกับโหลดที่ไปที่ตัวหลอดไฟ นะครับ จากตัวหลอดไฟนะครับ อันนี้ก็คือสายที่เป็น neutral นะครับ ก็วิ่งไปเข้า neutral ของโหลดไฟที่มาจากไฟบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตัวสาย neutral เนี่ยไม่ได้เข้ามาที่ตัวสวิตช์นะครับ โอเค ผมเชื่อมต่อตัวสวิตช์กับตัวหลอดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็เอาหลอดไฟใส่เข้ามาเรียบร้อยนะครับ เห็นตัวสวิตช์ผมเชื่อมต่อกับหลอดตัวใหม่ เดี๋ยวผมจะตอบว่าทำไมผมถึงได้เปลี่ยนหลอดนะครับ โอเค ก็เข้ามานะครับ เชื่อมต่อตัวสวิตช์นะครับ ผมกดตัวปุ่มนะครับเบอร์หนึ่งค้างเอาไว้นะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ วินะครับ จนกระทั่งตัวสวิตช์เนี่ยอยู่ในสถานะพร้อมที่จะเชื่อมต่อนะครับ บนตัวแอปเนี่ยเราก็เลือกเข้าไปที่ตัว Gateway นะครับ ตัว Zigbee Gateway เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Add Device นะครับ อย่างที่ผมได้ทำให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม เลือกตัวอุปกรณ์นะครับ ตอนนี้มันมีสวิตช์ตัวหนึ่ง add เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราก็กด done นะครับ จะเห็นว่าขึ้นชื่อมาเป็นตัว สอง แก๊ก Switch นะครับ ขึ้นมา ก็กดเข้าไปตั้งชื่อได้นะครับ Zigbee Push นะครับ สอง แก๊ก โอเค เรียบร้อยกด done ไปนะครับ เราก็จะได้ตัวสวิตช์ขึ้นมานะครับ เป็นตัว Zigbee Switch นะครับ ตอนนี้ถ้าเรากดเปิดปิดไฟนะครับ ตัวที่หนึ่งได้เรียบร้อย นะครับ ตัวที่สองถ้ามีตัวหลอดอยู่ก็ได้เรียบร้อยนะครับ โอเค เมนูนะครับ ก็ปุ่ม on เปิดทั้งหมดนะครับ ปุ่ม off ปิดทั้งหมดนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัว schedule นะครับ แต่ว่าเมนูเนี่ยจะมีแต่ตัว schedule อยู่ตัวเดียวเลยนะครับ ตัวเดียวตัวเดียวเลยนะครับ แหมลิ้นพันกันซะแล้วนะครับ ตัวอื่นยังไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวถัดไปนะครับเป็นตัว timer นะครับ ก็กด countdown นะครับ กด countdown เลือกได้สวิตช์ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง นะครับ แล้วก็เมนูรวมนะครับ ตัวนี้มี switch log เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ relay status นะครับ เหมือนกันก็คือตอนที่จ่ายไฟกลับมาให้สวิตช์หลังจากตัวที่ไฟดับไปแล้วเนี่ยจะให้สถานะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มี indicate light นะครับ จะให้ indicate light แจ้งสถานะตัวสวิตช์นะครับ indicate light ที่ indicate position ก็คือกลับกันนะครับ ตอนที่สวิตช์ปิดให้ แอล อี ดี ติดนะครับ กับตัวที่เป็น indicate switch ก็คือตอนที่เราเปิดไฟให้ แอล อี ดี ขึ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลือกนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ indicate off ก็คือให้มันปิดอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะไม่ได้กวนสายตาตอนกลางคืน อันนี้ก็เลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ สมมุติเราเลือกให้มันเป็นแบบปกติก็แล้วกันนะครับ เมนูที่มีเพิ่มขึ้นมาจากตัว Wi-Fi ก็คือตัวนี้นะครับ indicate switch อ่า indicate light ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ที่บนตัว Wi-Fi ไม่มี แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็คือตัว schedule นะครับ จะมี schedule อยู่อย่างเดียวเลย อันอื่นเนี่ยไม่มีนะครับสำหรับเวอร์ชันที่เป็นตัว Zigbee ครับโอเคสำหรับฟีเจอร์อื่นๆนะครับ เช่น device information นะครับ Tap to run มีเหมือนกัน offline notification มีเหมือนกันนะครับ multi control association share device create group มีเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทีนี้ที่ผมเปลี่ยนตัวหลอดตัวนี้นะครับ เป็นหลอดแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่าปัญหาอย่างหนึ่งนะครับของตัวสวิตช์ที่เป็นแบบพวก Zigbee เวลาที่เจอหลอดที่เป็นแบบวัตต์ต่ำๆนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่ามันเนี่ยสามารถทำงานได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมันเป็นหลอดแบบนี้ หลอดตัวนี้เนี่ยวัตต์ต่ำมากนะครับ กินวัตต์อยู่ที่ประมาณแค่ สาม วัตต์เท่านั้นเอง เดี๋ยวเราลองใช้กับสวิตช์แบบที่เป็นแบบ Zigbee ที่ไม่มี capacitor ต่อคร่อมดูนะครับ แล้วดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจ่ายโหลดไฟให้กับมันนะครับ ลองดูที่ตัวหลอดนะครับ ไม่ทราบทุกคนเห็นชัดไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตหรี่ตัวไฟผมลงนะครับ ทุกคนพอจะเห็นตัวหลอดไหมครับ เห็นไหมครับว่าหลอดเนี่ยมันจะกระพริบแล้วก็มีไฟเรื่อยๆติดอยู่เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือปัญหาที่เราเจอกับพวกหลอดที่เป็นเชื่อมต่อกับสวิตช์ที่เป็น Zigbee นะครับ เวลาที่หลอดมันมีวัตต์ต่ำๆมันก็จะเกิดอาการแบบนี้นะครับ หมายความว่าแม้ว่าเราจะดับไฟในตอนกลางคืนเนี่ยบางทีมันจะมีไฟขึ้นเรื่อยๆเป็นแบบนี้ ไฟมันไม่ยอมดับสนิทนะครับ ถ้ากดเปิดก็จะเปิดนะครับนี่ทีนี้กดปิดนี้ไม่ได้แล้วเห็นไหมฮะสวิตช์ไม่ทำงานตามปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูบนแอปเรานะครับ ว่ายังสั่งได้หรือเปล่า บนแอปก็สั่งไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือปัญหาของหลอดที่เป็นพวกสวิตช์ที่เป็นแบบพวก Zigbee นะครับ ที่ไม่มี capacitor ต่อคร่อม เวลาเจอกับหลอดที่มีวัตต์น้อยๆ มันมักจะมีปัญหาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปใช้หลอดที่เป็นตัววัตต์สูงเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวลองดูว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า นะครับ เมื่อกี้ผมลองกับหลอดแบบที่เป็น แอล อี ดี นะครับ แบบแรกไปแล้ว เดี๋ยวผมลองอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดฟิลิปวัตต์สูงเลยนะครับ สิบสี่จุดห้า วัตต์ หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมน ตัวนี้นี่สว่างมากนะครับ ผมจะลองกับหลอดตัวนี้ให้ดูนะครับ บิ๊กเบิ้มเลยนะครับ ผมชอบหลอดตัวนี้มากนะครับ สวิตช์ ไฟสว่างมากเลยที่บ้านนะครับ ผมโหลดเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าพอใช้กับหลอดที่เป็นแบบวัตต์สูงๆนะครับ ตอนนี้ผมเปิดปิดได้ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็สำหรับบนแอปนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เปิดปิดได้ตามปกติ แล้วก็ตอนที่ผมดับไฟไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าหลอดเนี่ยไม่ขึ้นเรื่อยๆด้วยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วผมลองเปลี่ยนหลอดนะครับ ที่เป็นแบบ ไฟที่เป็นแบบฟลูออเรสเซนต์นะครับ แต่ว่าเป็นหลอดเล็กนะครับ อย่างนี้ นะครับ ลองเชื่อมดูนะครับ ว่าสวิตช์ตัวนี้ทำงานด้วยกันได้หรือเปล่านะครับ โอเค ผมเปิดโหลดเข้ามาให้ นะครับ นะสำหรับตัวที่เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติ นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ บนตัวแอปก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค อีกคำถามหนึ่งนะครับ ที่ผมมักจะพบเรื่อยๆ ก็คือว่าบางทีเนี่ยทำไมอยู่ดีๆสวิตช์มันไม่สามารถที่จะทำงานได้ เราลองถอดตัวหลอดออก นะครับ แล้วเราเปิดสวิตช์กลับขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผมพยายามที่จะสั่งงานมันผ่านตัวแอป มันสั่งไม่ได้แล้วนะครับ ตัวปุ่มเช่นเดียวกันกดไม่ได้ นะครับ ที่มันไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าตอนนี้จะเห็นว่าหลอดมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ หมายความว่าในกรณีที่ตัวหลอดของเรามีปัญหา อาจจะเสียไปหลอดขาดไปหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ตัวสวิตช์ตัวนี้จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่าไฟที่จะมาเลี้ยงตัวสวิตช์เนี่ยมันไม่ครบวงจรมันไม่วิ่งกลับมา ก็คือสาย neutral นะครับที่วิ่งผ่านตัวหลอดจะกลับมาที่ตัวสวิตช์เนี่ยมันกลับมาไม่ได้ เพราะว่าตัวหลอดมันไม่อยู่แล้วนะครับ เช่นเดียวกันถ้าสมมุติว่าเราเอาหลอดใส่กลับเข้าไป นะครับ เราเอาหลอดใส่กลับเข้าไปนะครับ นะครับ อ่าตอนนี้ครบวงจรแล้วเห็นไหมครับ ตัวสวิตช์ทำงานได้ตามปกติแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในบางครั้งเวลาที่เราทดสอบแล้วปรากฏว่าตัวสวิตช์มีปัญหาเนี่ยลองดูด้วยว่าตัวหลอดมันเจ๊งหรือเปล่า ถ้าหลอดมันเจ๊งตัวสวิตช์มันจะใช้งานไม่ได้ไปด้วย นะครับ เห็นนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของการทดสอบตัวสวิตช์ที่เป็นแบบตัว สอง ปุ่มแบบนี้ที่เป็นตัว plate หน้าเต็มนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ปกติสำหรับตัว Wi-Fi ที่เป็นเวอร์ชัน Wi-Fi ที่ต้องเชื่อมต่อกับระบบแบบที่มีเสียสาย neutral นะครับ แล้วก็ตัวรุ่นที่เป็น Zigbee นะครับที่เชื่อมต่อได้โดยที่ไม่ต้องใช้สาย neutral นะครับ หน้าตาเวลาติดตั้งไปแล้วเนี่ยเรียบติดสนิทกับตัวผนังนะครับ จะสวยงามมากนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็เชิญเข้าไปที่ช็อปของเราใน Shopee Lazada นะครับช็อปของทาง STEP Smart Home ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็รีวิวตัวสวิตช์เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ